สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะซัมมี่นะครับเพื่อนๆเคยประสบปัญหาหมุน spin แล้วไม่ได้คะแนนในสีฟ้านี่ไหมครับ เคยไหมเพื่อนๆเพื่อนๆเคยกันไหมครับผมผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเคยนะประสบปัญหากันนะครับที่ว่าไม่ได้ตัวสีฟ้าเนี่ยมี spin ห้าหกพัน spin เนี่ยทำยังไงก็ไม่ได้นะครับวันนี้นะครับ ผมแซมมี่นะครับ มีสูตรเว้ย มีสูตรที่เราทำใช้ได้คะแนนเนี่ยได้บ่อยมากแล้วเพื่อนๆไม่เสีย spin เยอะและได้คะแนนเยอะมากเลยนะครับในการเล่นอันเนี้ยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆนั้น กดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ เอ่อเพื่อนๆจะรู้สูตรนี้ได้ก็ต่อเมื่อแอดมินกลุ่มทางด้านของเกม ไอซ์แลนด์คิง นะครับอนุมัติคลิปผมลงกลุ่มนะครับเพื่อนๆถึงจะรู้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้หรือว่าคนดูคลิปนี้น้อยก็แปลว่าแอดมินนั้นไม่ได้อนุมัติลงนะครับ ตอนนี้คะแนนผมขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว มันจะเหลืออีกประมาณสี่สิบหกชั่วโมงใช่ไหมกว่าจะจบกิจกรรมเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆทำทำตามที่ผมบอกเนี่ยเพื่อนๆจะติด top หนึ่งแน่นอนนะครับ ในติดเวลาเนี่ยสองวันเนี่ยนะครับติด top หนึ่งแน่นอนโดยใช้ spin แค่เท่าไหร่รู้ไหมครับ แค่ห้า spin นะครับ แค่ห้า spin เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่า ใช้แค่ห้า spin นะครับผมเพราะว่าโอกาสออกไอ้เจ้าคะแนนเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึง สามสิบครั้งเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าไอ้คะแนนเนี่ยเรามาดูคำอธิบายคะแนนของไอ้กิจกรรมนี้ก่อนนะครับ ระวังสูงสุดเนี่ยนะครับ คือถ้าถ้าเราได้เพชรอันเนี้ยเราจะได้ห้าคะแนนใช่ไหมแช่แข็งได้แปดโจมตีได้สองอันนี้ได้สี่นะครับ ได้สี่คะแนนนะเป็นแบบที่เขาบอกนะคูณคูณต่อไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราคูณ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 เนี่ย ไหนดูซิ นี่มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ยิ่งยิ่งยิ่งสูงมากยิ่งไอ้นี่นะรางวัลมันล่อตาล่อใจเราใช่ไหม แต่เราไม่ไว้ทุกคนเราเอาแค่ห้านะครับเราเอาแค่ห้าแล้วมาดูกิจกรรมเนี่ย จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่เมื่อถ้าเราเราได้เนี่ยเราได้คะแนนแช่แข็งเนี่ยเราจะได้สี่สิบใช่ไหม สี่สิบก็ เท่ากับเราตีเนี่ยโจมตีนะครับปล้นแล้วก็โล่เนี่ยฟรีๆไปนะครับแล้วมันก็จะมีโอกาสได้น้ำ spin ด้วยทีละห้าสิบนะครับเราจะหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูสิเมื่อกี้พี่เพิ่งได้ไปนะ คะแนนเนี่ยพี่เล่นมาเนี่ยพี่ได้คะแนนประมาณห้าครั้งแล้วนะครับ ผมเล่นเนี่ยแค่กดแค่ spin ห้านะครับผมและ spin ของผมเนี่ยจากมีแค่ประมาณ ร้อยกว่าๆนะครับตอนนี้ขึ้นมาห้าร้อยกว่าแล้วนะครับเพราะได้คะแนนน้ำน้ำยาด้วยนะครับแล้วก็ได้คะแนนด้วยเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าเกมเนี่ยมันจะมีล็อก spin ทุกคน มีล็อก spin เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยผมจะได้ปล้นแล้วแต่ว่ามันเด้งกลับ เห็นไหมมันเด้งกลับใช่ไหม แล้วก็หมุนไปนับไปด้วยสามรอบนะ สี่รอบครับรอบนี้รอบที่สี่นับด้วยอ่ารอบที่สี่ได้โจมตีแล้ว ไม่ยากครับถ้าเราใช้ห้าห้าคะแนนเนี่ยถ้าเราเราไม่โลภนะครับเรามีโอกาสได้แน่นอนนะครับ ผมจะใช้น้ำยาแล้วกันปึ๊บ โจมตีบ้าน บ้านนี้ผมได้คะแนนเท่าไหร่ไม่รู้อะ ผมจะใช้เป็นเสือนะครับเอ้ยเป็นฉลามนะครับในการตีนะปากเรียบร้อยได้สามแสน แต่ผมแนะนำนะครับว่าให้เก็บเก็บน้ำยาเนี่ยน้ำยาสัตว์เลี้ยงนะครับเอาไว้ใช้ในปล้นดีกว่านะครับ <laughs> ปล้นได้คะแนนเยอะกว่านะได้ตังค์เยอะกว่า โจมตีจะได้น้อยนะ ถ้าใครไม่เดือดร้อนเรื่องตังค์นะแล้วก็ไม่เดือดร้อนเรื่องเติมเหลือสิบสาม สามสิบนาทีนะครับ สิบสามนาทีเราจะได้คูณแปดสิบนะครับผมรับประกันได้ว่าเราต้องได้แน่นอน ไอ้คูณแปดสิบเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปไปขโมยนั่นที่หลังนะหนังกระติกนะครับ ได้อีกแปดสิบน้ำยาเนี่ยผมรับประกันว่าเราเราต้องได้แน่นอน ภายในเวลาสิบห้านาทีที่เขากำหนดเราหมุนไปเลยครับ นี่ผมผมหมุนไปเท่าไหร่แล้ววะ หมุนไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้นี่ไงมาแล้ว เห็นไหม ถ้าเราใช้คูณน้อยนะครับคะแนนจะออกบ่อยมากทุกคนเรากดปึ๊กเล็งฮะโอ้ได้ปล้นครับ ได้ปล้นเท่าไหร่ไม่รู้โอ้ได้มาสองล้านฮะ สวยครับแล้วเราจะได้คะแนนอ่ะสี่สิบคะแนนทุกคน สี่สิบคะแนนนะดูนะ นี่ฮะ ทีละสี่สิบคะแนนนะครับถ้าเล่นอีกทีนึงเนี่ยได้ได้คะแนนอีกทีนึงเนี่ยแต่ผมได้แน่นอน ผมได้คะแนนคะแนนแปดสิบน้ำยาแน่นอนครับ ย้ำนะสูตรนี้ใช้ได้แน่นอนครับผมเพิ่งเพิ่งมาเจอได้วันนี้นะครับมาเจอสูตรได้วันนี้นะเอาแค่คูณห้านะทุกคนไม่ต้องคูณเยอะนะครับคูณเยอะหมดไวครับ <laughs> โอกาสออกน้อยด้วยครับเพราะว่ามันมันบางทีมันนานนะ บางทีมันนานนะครับผมกว่าที่เจ้าคะแนนเนี่ยมันจะออกเยอะแล้วเรากดโจมตีหรือว่าโล่เนี่ยหรือว่าไอ้นี่เราจะได้น้อยนะครับ กับปล้นนะครับแต่ละถ้าเราได้คะแนนเนี่ยคือสี่สิบเลยนะทุกคน ถ้ายิ่งเรากดคูณเยอะแล้วใครมีแบบ คะแนนเยอะๆหรือว่าน้ำยาเยอะเนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับไม่ว่ากัน <laughs> แต่สำหรับคนมีน้อยๆครับขอแค่ห้านะครับ มาดูครับเราจะได้อีกไหมครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ นะครับเพื่อรับประกันว่าสูตรผมมันใช้ได้จริงครับนี่เราได้โจมตีครับ เห็นไหม คูณห้าครับเราก็สร้างบ้านไปเรื่อยๆสำหรับการ์ดนะครับผมไม่แนะนำให้รีบเปิดการ์ดก่อนนะ เพราะอะไรนะครับถ้ารีบเปิดการ์ดก่อนเนี่ย เรามีโอกาสได้การ์ดซ้ำเยอะมากครับเราเล่นให้แบบ ได้การ์ดอ่ะให้ให้ให้ด่านอ่ะ ให้ด่านมันได้เยอะๆไปก่อนทุกคนเนี่ยเราได้แล้วคูณสิบได้คะแนนมาสิบคะแนน เนี่ยผมรับประกันได้แน่ครับก่อนก่อนจบ สิบเอ็ดนาทีเนี่ยผมต้องได้น้ำยาแปดสิบแน่นอน มาดูกันนะว่าผมจะได้ไหม ไม่ไม่ไม่แนะนำให้รีบเปิดเปิดไอ้นี่นะทุกคนเนี่ยได้ปล้นแล้วครับเปิดการ์ดเพราะว่ามันได้การ์ดซ้ำแน่นอนเพราะว่าด่านเรายังไม่เยอะนะครับแนะนำให้เล่นไปถึงประมาณห้าหกสิบด่านก่อน <laughs> ห้าหกสิบด่านก่อนแล้วค่อยนี่ครับ ค่อยโอ้โหเมื่อกี้ผมลืมใช้นี่ใช้หมึกผมลืมดูทุกคนผมได้แสนกว่าเลย ประทานโทษ <laughs> ลืมดูฮะในบ้านโจรสุดเลย อ่ะไม่เป็นไรครับ เนี่ยได้ยี่สิบป๊าบเป็นไง เห็นนะ เห็นนะถ้าปล้นได้ยี่สิบผมจะได้บัตรคิงละอันนี้ผมผมไม่ได้ให้ฝ่ายฟรีนะอันดับคะแนนผมขึ้นมาอยู่ที่อันดับ แปดแล้วนะอันดับหนึ่ง สี่ร้อยหกสิบมาดูซิว่าถ้าเขาใช้เยอะเนี่ยน้ำยาเขาก็หมดไวแน่นอน ผมใช้น้อยๆครับ แต่ผมกินนานๆทุกคน ใช้น้อยๆกินนานๆแล้วผมก็อัพบ้านไปครับ ทำไมผมถึงทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าอัพบ้านเนี่ยมันก็ได้น้ำยาด้วยใช่ไหมได้อัพได้น้ำยาได้การ์ดมีโอกาสที่เราจะเปิดได้การ์ดใหม่ด้วยนะครับ โอเคครับหมุนไปครับ เนี่ยเดี๋ยวภายในสิบนาทีเนี่ยผมต้องได้แน่นอนคะแนนอะ ยังไงต้องมาแน่นอนเพราะ spin เราไม่หมดก่อนแน่นอนอะ มาแล้วมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมถ้า spin ไหลอย่างนี้ได้แน่นอนครับ <coughs> มันจะมี spin ไหลสองแบบนะทุกคน คือ spin ไหลยาวนะครับนี่ได้คะแนนนะครับได้น้ำยาฮะ นี่แถมได้เงินด้วยได้น้ำยามาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูซิ เดี๋ยวดูซิ อ่าได้น้ำยามาเท่าไหร่นี่เห็นไหมเรียบร้อย วี ไอ พี หกครับ หก เอ็ม นี่ได้ วี ไอ พี ด้วยปากเรียบร้อย เนี่ยแล้วภายในอีกสิบนาทีเนี่ยผมต้องได้แน่นอนอีก สิบ เอ็ม มาเพื่อนๆรอดูนะว่าจริงหรือเปล่า นะครับ มาดูนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้นะสูตรนี้ใช้ได้จริงนะเนี่ยแล้วผมก็อัพบ้านรัวๆเลย นะครับ spin เกมนี้นะ spin ไหลเนี่ยให้ทุกคนรอลุ้นได้เลยมีหนึ่งคือไหลไม่ได้รางวัลรางวัลใหญ่กับไหลสั้นๆได้รางวัลใหญ่มันจะมีแบบไหลยาวไม่ได้รางวัลครับกับไหลไหลสั้นนะได้รางวัลแน่นอน มาดูอีกทีครับว่าจะได้ไหม เนี่ยฮะไหลสั้นอ่าเรียบร้อยห้าสิบ ห้าสิบน้ำยาครับขึ้นมาหกร้อยแล้วง่ายๆครับ อันนี้สูตรคูณห้านะแต่ว่าถ้าเกิดคนอื่นแบบใช้น้ำยาเยอะๆก็อันนั้นไม่นับประกันครับ แต่ผมว่าคูณห้าเนี่ยได้ได้ดีสุดแล้ว ร้อยยี่สิบเนี่ยผมหมุนเนี่ยภายในสิบนาทีสิบนาทีเนี่ยผมต้องได้ได้แน่นอนอะร้อยยี่สิบอะ ร้อยยี่สิบคะแนนนะ ผมได้แน่นอนมาดูฮะ ผมได้แน่นอนครับมามาดูกันครับ ผมไม่รู้ด้วยว่าคลิปนี้นาทีเท่าไหร่แล้วเพราะว่าในแอปที่ผมอัด stream เนี่ยมันมันไม่บอกทุกคนมันไม่บอกว่าเวลา อัดคลิปเนี่ยเท่าไหร่ ต้องขออภัยนะมาแล้วเนี่ย โอ้โหเป็นไงเห็นไหมคูณห้าครับมันออกง่ายทุกคน เอาคูณน้อยๆดีกว่านะมันออกง่ายกว่าคูณเยอะแน่นอนครับว่า ระบบแอปเกมเนี่ยเขาคงไม่แจกรางวัลให้เราง่ายๆเนี่ยถ้าเราใช้คูณเยอะนะครับผมเคยเห็นในกลุ่มเนี่ยเขาโพสต์ว่ามีห้าหกพันคะแนนนะครับ ห้าหกพันน้ำยาเนี่ยหายหมดเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้คะแนนเลยนะครับ บางทีก็ได้แค่สองครั้งสามครั้งเนี่ยตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยตั้งแต่ร้อยกว่าคะแนนนะครับ ร้อยกว่าน้ำยาเนี่ยตอนนี้ผมห้าหกร้อยน้ำยาแล้วผมได้คะแนนมาประมาณ สิบกว่ารอบละ เกือบเกือบสิบรอบละ มาดูกันซิว่าผมจะทำทันไหมถ้าทำทันเนี่ยเพื่อนๆเอาไปใช้เลยนะสูตรคูณห้าครับ ไปเลยครับภายในสิบนาทีเนี่ยผมต้องได้บวก สิบ เอ็ม แน่นอน เพื่อนๆเชื่อไหมอ้าวมาดูครับ ผมหมุนครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะได้โล่ครับ ได้โล่นะหนังสติ๊กครับ เอาไปยิงหนังสติ๊กนะเดี๋ยวคลิปนี้จะยาวนะครับเดี๋ยวเขาจะยิงหนังสติ๊กที่หลังนะครับผมเหลืออยู่อันนึงครับหนังสติ๊กเนี่ยอ่าได้โจมตีครับ มาสบายครับ จำไว้นะสูตรคูณห้านะครับถ้าคลิปนี้คนดูน้อยนะครับบอกเลยว่า แอปแอดแอดมินกลุ่มเนี่ยเขาไม่ได้เอาลงแน่นอนครับ <laughs> บอกแน่นอนครับ ขอสักให้ผมสักสักร้อยไลค์หรือพันไลค์นะ คนคนอยู่ในกลุ่มก็เยอะนะครับ ขอให้ผมหน่อยฮะ กับสูตรนี้นะครับ นี่ได้ครับสิบคะแนน ใกล้ละ เนี่ย ถ้าเราได้คะแนนอีกทีนึงเนี่ย ได้แน่นอนครับยี่สิบสี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ็ม แน่นอนนะ ผมได้บัตรคิงทุกคน ผมรับบัตรคิงก่อน นี่เรียบร้อย ปาก เรียบร้อยครับผม เปิดบัตรคิงไหมไม่เปิดครับ ไม่เปิด เสียตังค์ <laughs> เล่นเพื่อความบันเทิง เจอสูตรครับ นะฮะ หมุนต่อไปครับผม ได้แน่นอนยังไงก็ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวสร้างบ้านก่อน ให้ระบบมันรู้ครับว่า ว่าเรานั้นยังยังเล่นอยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นพวกพวกบอทบอทมาสปงสปรินนะฮะ เพราะว่ามันแอปเขาก็เก่งเหมือนกันนะ นี่ได้ปล้นแล้วครับ ได้ปล้นแล้ว บ้านนี้ เก้า เอ็ม หนึ่งจุดเก้า ล้าน แต่ผมไม่รู้บ้านไหน แต่ผมจะใช้ไอ้นี่แล้วกัน น้ำยาฮะ เอามาเพื่อสร้างบ้านผม ผมจะได้คะแนนด้วย รีบทำนะครับก่อนก่อนที่เขาจะแก้นะทุกคน <laughs> ผมพูดตรงๆว่ารีบทำก่อนที่เขาจะแก้นะฮะ นี่ครับหมึก แนะนำไม่ใช้หมึกครับในการปล้นบ้าน ไปครับผม อัพหมึกให้คะแนนเต็มก็ได้ครับ หมึกจะได้เก็บเก็บเงินให้เราได้เยอะๆ นี่ฮะ สูตรลับนะครับ แชร์กันไปครับ แชร์เพื่อนได้รู้นะฮะ เป็นไงฮะ สิบ เอ็ม แล้ว นี่ฮะ ได้เท่าไหร่ ยี่สิบคะแนน นี่จะครบแล้ว จะครบแล้วครับผม สร้างบ้านเลยฮะ รออะไรฮะ ย้ำนะครับให้เล่นเล่นไปสร้างบ้านไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปแล้วไม่สร้างบ้านเลยเนี่ย เราเก็บเงินอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ระบบมันคิดอาจว่าเราเป็นบอทหรือว่าใช้ auto click นะครับ ในการมาสุ่มไอ้นี่นะ นี่ผมได้การ์ดใหม่ด้วย เห็นไหมบอกแล้ว มีโอกาสที่เราจะได้การ์ดใหม่ จากด่านใหม่ด้วย ก็เป็นอีก trick หนึ่งนะครับ ที่ผมเล่นเกมมาจากคอยมาสเตอร์นะผมเดินมาเยอะทุกคน ผมเดินมาเยอะ ผมหาสูตรมาเยอะทุกคน ผมคำนวณเยอะมากเลย ผมเล่นเกมพวกเนี้ย กว่าจะได้สูตรแต่ละสูตรมานะครับ ยากครับ คอยมาสเตอร์นะทำยากนะทุกคน อันนั้นมันอันนั้นแบบโคตรพ่อโคตรแม่ล็อกอะ <laughs> ล็อกยิ่งกว่านี้อีกนะ อันนี้ผมว่ายังง่ายไอไอแลนด์คิงเนี่ยยังง่ายกว่าคอยมาสเตอร์อีกนะ เนี่ยจากจากผมเนี่ยตอนแรกอยู่แค่สิบแปดเกาะนะทุกคนขึ้นมาสี่ห้าเกาะแล้วนะ สิบสิบห้าสิบสิบแปดเกาะเออสิบแปดเกาะ จากสิบแปดเกาะนะ ขึ้นมาประมาณสี่ห้าเกาะแล้วนะจากสูตรนี้นะ เนี่ยคะแนนผมยังไม่ลดเลยนะทุกคน ไปฮะ เหลือห้านาทีนะ มาดูซิว่าผมจะได้ไหม ยี่สิบสี่ เอ็ม ตรงเนี้ย สูตรยาวๆเลยนะทุกคน ได้ไปกี่ครั้งนะ ผมได้ประมาณ สองสาม รอบแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะมันมาแน่นอนครับ มาแน่นอนไม่ต้องห่วงอะ <laughs> ยังไงก็มาฮะ เดี๋ยวนะมันจะมีช่วงไหลอะรอลุ้นได้เลยครับผมช่วงไหลอะ ช่วงไหลนี่คือคือเราเราได้แน่นอนทุกคน เราได้จัดนี่ไงมาแล้วเห็นไหมช่วงไหลเห็นไหมผมบอกพวกคุณแล้วไปดูครับไปเล่นเลยครับแล้วเราก็กดจึ๊กเข้าให้ปั๊บโอ้โหได้คะแนนตรงนี้คูณเท่าไหร่นะครับพี่น้องสองล้านจ้า ปล้นเพื่อนมาสองล้านได้คะแนนคูณเท่าไหร่ครับ ไหนฮะดูสิสี่สิบจ้า เรียบร้อยผมบอกแล้วว่าผมต้องได้แน่นอนไอ้ไอ้สิบ เอ็ม ตรงเนี้ย เน้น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 ครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเจ็ดร้อยยี่สิบคูณสี่สิบเท่าไหร่วะ หารสี่สิบเดี๋ยวเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะเดี๋ยวผมหารให้ดูก่อนว่ามันจะต้องหมุนได้คะแนนอีกกี่รอบ เจ็ดร้อยยี่สิบไอ้เจ็ดร้อยยี่สิบห้าเจ็ดร้อยยี่สิบห้าหารสี่สิบ สิบแปดครั้งสิบแปดครั้งนะครับทุกคน สิบแปดครั้ง แต่ว่าไม่รวมไอ้พวกนี้ด้วยนะที่เรากดได้แบบพวกโจมตีพวกปล้นนะครับแล้วก็ได้คะแนนด้วย สามนาทีโหสามนาทีเนี่ยเกินไปทุกคน สามนาทีเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะ สามนาทีห้าสิบวิเนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะเวลามันจำกัดเกิน นะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเป็นห้าสิบเอ็ดล้านแล้วนะครับผมก็ขึ้นขึ้นเกาะกันรัวๆครับผมขอไปสร้างเกาะก่อนที่จะโดนปล้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับจะมีสูตรมีอะไรมาแจกก็กดติดตามไว้แล้วอย่าลืมที่สำคัญครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและทุกการสตรีมบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ